สามข้อคิดก่อนตัดสินใจทำเว็บ แล้วก็แอปพลิเคชันนะฮะสำหรับข้อหนึ่งเราต้องมีฐานลูกค้าที่ชัดเจนนะฮะ แล้วก็รู้ว่า ลูกค้าต้องการสินค้าและบริการอะไรจากเรานะฮะ ดังนั้นการที่จะมีเว็บ แล้วก็แอปพลิเคชันนะฮะก็จะเป็นเรื่องง่าย เพราะว่าจะช่วยขยายฐานลูกค้าให้เรานะฮะ แล้วก็เปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับเราได้เยอะเลยนะฮะ สำหรับข้อสองถ้าเรามีงบประมาณที่เพียงพอ แล้วก็มีทีมพัฒนาที่เชี่ยวชาญทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นนะฮะ สำหรับข้อสาม ถ้าต้องการเติบโตในยุคดิจิทัลนะฮะ แล้วก็ต้องการเข้าถึงลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและก็ง่าย การมีเว็บแล้วก็แอปก็เป็นเครื่องมือที่คุณควรจะใช้นะฮะแต่ถ้า คุณยังมีฐานลูกค้าไม่ชัดเจน แล้วก็งบประมาณที่ยังไม่เพียงพอนะฮะก็ควรคิดให้ดีก่อนที่จะลงมือทำนะฮะ แต่ต้องบอกว่าในยุคนี้นะฮะการมีเว็บไซต์เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆหรือว่าผู้ประกอบการ นักธุรกิจนะฮะที่ กำลัง ลังเลว่าจะทำเว็บไซต์ดีไหมจะทำแอปพลิเคชันดีไหมก็สามารถติดต่อมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งมีบริการให้คำปรึกษาก่อนที่จะลงมือทำทั้งส่วนของเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้วิวมี เขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจสำหรับเว็บอีคอมเมิร์ซนะฮะก็จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งสามแพ็กเกจ ไม่ว่าจะเป็น Basic Shop Option Plus หรือว่า Pro Commerce นะฮะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาที่หลังบ้านได้เลยนะฮะ